ซื้อสีฟ้ามา สีสวยพาสเทล ตรงปกใช้ดีมากขอบคุณมาก
ขอบ
ๆ ค่ะ รุ่นนี้เก็บความเย็นได้นาน สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปใส่กล่องมาให้อย่างดี
แพ็ค
มีคน confirm มาแล้วว่าตรงปกแน่นอนลายนี้สวยไม่ผิดหวังค่ะ
ลาย
ล็อกฝาได้ไม่ให้ฝาเปิดออกเองวิธีปลดล็อกคือดันลงมาแบบนี้
วิ
ดื่มได้ สาม แบบแบบแรกจะเป็นช่องหลอดดูดมีหลอดไปให้ในตัวดูดน้ำขึ้นมาได้ค่ะแบบที่
แบบ มี ค่ะ
สอง เป็นช่องยกดื่ม ถ้ารู้สึกแบบหลอดไม่สะใจกระดกดื่มได้เลยค่ะและแบบที่
ค่ะ
สาม ดึงฝาข้างใต้ออกมาได้เลย จะเป็นลักษณะทรงแก้วน้ำ สามารถเทน้ำลงมาแบ่งให้เพื่อนดื่มได้ โดยที่เพื่อนไม่ต้องมาใช้หลอดเดียวกับเราค่ะ รุ่นนี้สามารถใส่น้ำได้ ห้าร้อยมิลลิลิตรเก็บความเย็นและเก็บความร้อนได้
เก็บ
เวลาจะเติมน้ำเปิดฝาหมุนเกลียวด้านในจะมีตัวต่อหลอดแล้วรุ่นนี้สามารถใส่ได้ทุกเครื่องดื่มเลยค่ะ
ด้าน แล้ว
ถ้าเราปิดฝาแน่นเวลาคว่ำน้ำจะไม่หกออกมาสักหยดเขย่าแรงแค่ไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะด้านในเป็นสแตนเลส
แต่ ค่ะ
สามหนึ่งหก แอล อย่างดี ไม่เป็นสนิมทนต่อการกัดกร่อนได้สูง สามารถใส่ข้างกระเป๋านักเรียนได้ พกสะดวกถือสบาย มีสายคล้องมือไปให้ด้วยค่ะมีสีฟ้า
ค่ะ
สีชมพู สีน้ำตาล และสีแดง
ทั้งหมด
สี่สีกดจิ้มเลือกได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายมือเลยค่ะ